ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Little Nightmare นะครับผม ภาคนี้จะเป็นภาคหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่นเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นเกมแนวแบบผจญภัยเนาะ Dark Fantasy หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า อันนี้ผมจะใช้จอยเล่นนะครับ ไป New Game ลุย เห็นเขาบอกว่าเกมนี้นี่ รู้สึกว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ มาแล้ว ทำไมมีแต่ความมืด มืดมิด เฮ้ย ตรงนั้นมีใครด้วย คุณคือใคร อืม มองไม่ค่อยชัดแฮะ ทำไมเกมมันน่ากลัวจังวะ <laughs> เกมน่ากลัวมากเลยอะ อันนั้นคืออะไร เหมือนจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า โอ้ย เชี่ยน่ากลัวจังวะ <laughs> นี่คือตัวเราใช่ไหม หนูน้อยชุดเหลือง โคตรเท่ โอเค ขยับตัวได้แล้วนะครับ ขยับได้ โอเคอยู่นะ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย อุ้ย เดินขยับ เดินชนอะไรจอยสั่นด้วยนะเนี่ย พูดผิดพูดถูกหมดละ ไป ไปไหนดี กด X กระโดดได้นะ แล้วก็ปุ่มอื่นก็ เฮ้ย เปิดไฟได้ด้วย เฮ้ย เสียงอะไรอะ ได้ยินนะ ฉันได้ยินนะ อ๋อ กด O เพื่อกดไฟแช็กนี่เอง ไป let's go เฮ้ย เตะกระป๋องเล่น <laughs> นี่ เตะกระป๋องเล่นไปเลย เฮ้ย ภาพสวยมากเลยนะ เกมนี้ เราต้องไปไหนเนี่ย ไป เดินไปก่อนนะครับ เดินเดิน มีอะไรไหมแถวนี้ จุดไฟได้ปะเนี่ย จึ๊บ อ้าว จุดได้ <laughs> เฮ้ย โคตรเจ๋ง ตรงนี้เหมือนมีช่องนะครับ เข้าไปไงอะ interact ยังไงวะ กดอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะทุกคน ผมยังงงๆอยู่ อ๋อ กด อะไรวะ กด อาร์ สอง เอ้ย เออ เปิดหนึ่งที ไป เข้าไป โอเค ค่อยๆมุดเข้าไป โอ้โห อย่างมืด เดี๋ยวนะ นี่จุดไฟก่อน let's go รู้สึกว่าตัวละครเราตัวเล็กเหมือนกันนะเนี่ย กระโดดหรือเปล่านี่ ไป เหมือนข้างบนไปไม่ได้เนาะ เรายังโดดไม่ได้แน่นอน ตัวเล็กขนาดนี้ เฮ้ย น้ำไหล ตกใจทำไม มุดต่อปะ ต้องมุดต่อแล้วล่ะ โอ้ทำไมเกมมันโทนแบบโคตร dark เฮ้ย ตกลงมาแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ประตูนี้เปิดได้ปะ ไม่น่าได้นะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอ้โห นี่เราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่โซ่เหรอเนี่ย <laughs> นี่มันเราอยู่ในแบบหมู่บ้านคนยักษ์หรือเปล่าเนี่ย โซ่มาเริ่มเลย ไป เดินทางกันต่อ แถวนี้มีอะไรไหมครับ มีไม้กวาด จับไม้กวาดได้ปะ เฮ้ย จับไม้กวาดได้ด้วย แต่ทำอะไรไม่ได้นะ จุดไฟก่อน ตรงนี้เหมือนมีอะไรด้วยนะเนี่ย มันคืออะไร หึ เฮ้ย อะไรอะ เอ่อ อะไรไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นเกี่ยวกับพวกให้เก็บ เป็นพวก เอ่อ Easter egg อะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจนะ เดินไปต่อนะครับ ช่องไม้ มุดไป ดูซิข้างหน้ามีอะไร โซฟา ขึ้นได้ไหม โห ใครมาดูดบุหรี่แถวนี้เนี่ย เออ สุขภาพไม่ดีนะเนี่ย ดูดทำไมเนี่ย เหมือนเราอยู่ในเรือหรือเปล่า ประตูมันเหมือนเรือเลยนะครับ เนี่ยประตู เหมือนเรือเลยนะ ข้างบนขึ้นได้ครับ ไป ลุยเลย อะชืบ อะจืบ ไปไงวะ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ก้มใช่ไหม ต้องอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ได้ละ โห กว่าจะขึ้นได้ ขอเปิดไฟก่อนเลยแล้วกัน เย้ย ตกใจ โอ้โห ที่นอน เฮ้ย มีมดเช็ดชู่อยู่แถวนี้ด้วย เก็บได้ไหม <laughs> เฮ้ย เก็บได้ เอามา <laughs> เฮ้ย เพิ่งเห็น นี่มันคนนี่หว่า เฮ้ย อย่าบอกนะ ผูกคอตายเหรอ What โคตร dark เปิดประตูได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ผมรู้ละ ต้องเอาเก้าอี้ไปปะ เก้าอี้ อ่า นี่ไง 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 ลากมา ลากมา ชืบ โดดขึ้นไป แล้วก็กระโดดเกาะ เรียบร้อย เก่งมากเจ้าหนู เจ้าหนูชุดเหลือง ไหนแถวนี้มีอะไรปะ ไม่มีนะครับ เดินกันต่อนะ โอ้ยตรงนั้นมันเหมือนมีฟันเฟืองเครื่องจักรอะไรด้วยนั่นน่ะ แถวนี้มีอะไรไหมโอ้โหแล้วนี่มือใครเนี่ย เออเปิดตู้เย็นแล้วก็ไม่ล้างมือก่อนเข้า พูดอะไรวะเนี่ย แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ ไป นี่ช่องลับแล ไปได้ไหม ต้องได้สิมีทางเดียวแล้ว อืมเกลียดจังเลยไอ้ช่องแคบๆแบบเนี้ย <laughs> อึดอัด จุดไฟ นี่เพิ่มความสว่าง เหมือนไอ้ที่มันจุดไฟเนี่ยผมว่าเหมือนจุดเซฟหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ยจึ๊บ อ้าว เอ๊ต้องไปทางไหนต่อน่าจะทางนี้หรือเปล่า เอ๊ะรู้สึกเหมือนตรงนี้มันมันไปไม่ได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะผมขอเดินกลับก่อนนะทุกคน เดินกลับได้ไหม เฮ้ยเดินกลับได้ไปดูดิ ฝั่งนู้นมีอะไรเปล่าวะ มันมันไปไม่ได้จริงๆอะตรงเนี้ย เออเดี๋ยวขอเดินกลับแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ไปได้ไหม ตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะ หรือต้องเปิดตู้เย็นวะ ใช่ไหมต้องเปิดปะ เฮ้ยเปิดได้เฉย แล้วมีอะไรไหม อะชืบ กระโดดเกาะกระโดดเกาะได้ไหมไอ้หนู ชืบ เฮ้ยโอ้โหทางนี้ปะโถเอ้ย เมื่อกี้เป็นแค่จุดเซฟ ไป โง่ตั้งนาน เดินกลับมาทีรู้เรื่อง อึ๊บไป let's go เปิดไฟก่อนมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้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 ย อะไรอะอะไรอะ เฮ้ย เย้ย อะไรวะตัวอะไรอะ อืมหนีก่อนแล้วไม่รู้เรื่องแล้วหนีก่อน มันวิ่งได้เหรอวะ เหมือนจะวิ่งไม่ได้นะครับ <laughs> เดินอย่างเดียวเฮ้ย หืม นี่มันปิงตุดเลือด โอ้โห นี่หลบแบบดิจิตอล หลบไปหนึ่งทีไปรีบไปดีกว่า โอเคทางนี้ก็รู้สึกจะให้ขึ้นไป อึ๊บ กดสวิตช์ โอเค เป็นลิฟต์หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะเหมือนมันแค่ประตูเฉย โอเคต้องค่อยๆไปเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว จุดไฟก่อน ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะเหมือนจะให้ขึ้นตรงนี้เลย เอ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ย อึ๊บ ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อะชืบ เอ ขึ้นไม่ได้อ่ะ ทำไงล่ะเนี่ย เออต้องไปยังไงวะ หรืออ๋อมันต้องดึงปะโถอือเรียบร้อย จุดไฟ ความโง่ลบสิบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะโอ้แม่งหัวแหลมมาเลยวะ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับ แค่ฆ่าหัวแหลมคนเดียวก็พอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตกโอ้ตายปะเนี่ย เฮ้ยไม่ตายว่ะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่านะเว้ย โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะ หลบ <laughs> ไปไหนได้ไปไหนได้บ้าง ได้แล้วได้แล้วไปเร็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 ว หืม โหปิงอย่างเยอะทุกคนปิงอย่างเยอะ เย้ย หลบได้อยู่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก ไปเร็ว ไปยังไง อือ ไปโอ้โหเกือบไปแล้ว โดดไป โอเค checkpoint จุดกระเทียงเอ้ยจุดตะเกียงแป๊บ เสียงหลงหมดละ อ่าตรงนี้ต้องปีนใช่ไหม ไป let's go ชืบ โอเคเฮ้ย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 อะไรกันนะ เอ้ ตัวเล็กจิ๊ดหนึ่งตัวเล็กกว่าเราอีกนะไอตัวเมื่อกี้ แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มีไปขึ้นบันไดเลย หัวใจเต้นตุบตุบตุบเลยเมื่อกี้ทุกคน ตรงนี้เหมือนมีทางแยกนะครับ ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน แต่มันมีทางไปต่อได้นะ เดี๋ยวผมขอไปดูอีกทางนึงก่อนนะครับ เฮ้ย ทางนี้มีอะไรปะ ไม่มีโถเอ้ย ทางนี้แหละ อื้อหือ โคตรมืด ไปข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีเป็นทางไปเรื่อยนะครับ อื้อหือ แบบอยากได้ไฟฉายติดหัวอะไรเงี้ยมีไหม ไฟส่องกบอะ <laughs> มืดเกิน ตรงนี้เหมือนจะให้หมุน เอ้ยหมุนเร็วๆ ชืบ อืม โอเคเฮ้ยเหมือนเราต้องรีบไปหรือเปล่า เฮ้ยชึบไป เอา ไม่ทันฮะ ไม่ทันอะทำไงอะ โอเคทุกคนมาเอามาอีกรอบ เออ โอเค อ๋อ รู้สึกเขาจะให้เราวิ่งหรือเปล่า ไป ทางนั้นเราวิ่งกันเลย ยาย ชืบ ไปเร็ว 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 ทันไหม ทันไหม ทันดิ เรียบร้อย โอ้ย เกือบไม่ทัน โห อะไรเนี่ย เหมือนเป็นใบพัดระบายอากาศหรือเปล่า เออ เหมือนมีอยู่สองทางนะทุกคน ทางนี้ก็ไปได้นะเนี่ย ใช่ไหม ลองดูทางนี้ก่อนนะครับ เปิดประตู เฮ้ย ตัวอะไรกันน่ะ นายคือใคร เอาไปไหนแล้ว อืม เจ้าตัวเล็กเมื่อกี้คือใคร ไป เราไปงี้ก่อน ชืบ โดดลงมา ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เดินทางต่อ เสียงอะไร เสียงอะไร ใจเย็นเพื่อน หู ตัวอะไรวะน่ะ รู้สึกเหมือนเป็นคนหรือเปล่า เหมือนจะลากของอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ลากอะไรนะ รู้สึกเหมือนกรงเลยนะ ตรงนี้มีผ้าขึ้นไปได้ อึ๊บ ไป เฮ้ย ตกเฉย ไป ปีนต่อ ปีนต่อ ไม่รู้มันคืออะไรนะ เมื่อกี้เห็นลากกรงไปนะ ชืบ โอ้โห นี่มันอ่างล้างหน้าใครเนี่ย เหมือนเป็นห้องน้ำหรือเปล่า เฮ้ย จุด save ปะ โอเค save แป๊บ save ยังเนี่ย เอายัง โอเค เรียบร้อย ตรงนี้มีอะไรไหม ปิดไฟก่อนนะ เหมือนได้ยินเสียงเดินนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงหนูด้วย จี๊ดจี๊ด อ๋อ ไม่ใช่เสียงคนเดิน เสียง เอ่อ ไฟฟ้าช็อตหรือเปล่า รู้สึกว่าประตูข้างหน้าจะไฟมันช็อตนะครับ เราต้องแก้ puzzle ใช่ไหมเนี่ย ไปไงต่อเอ่ย ขึ้นไปก่อน ฮึบ แล้วก็ยังไงต่อ เออ เอาละ <laughs> เริ่มงง Look around by using ทำไงอะ กดไงวะ ใช้จอยเล่นด้วยสิ <laughs> อ๋อ โอเค โอเค โง่อย่างเงี้ยเรา <laughs> เหมือนให้เขา เหมือนเขาให้เรา เหมือนเขาให้เราดูรอบๆนะทุกคน อืม รู้สึกว่าหม้อแปลงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วสายไฟมันวิ่งไปทางโน้นนะครับ เราปิดประตูก่อนได้ไหม ปิดได้ไหมประตู เออ ปิดได้ อ๋อโถ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ กระโดดไป กระโดดปิด ชึบ ไม่ถึงว่ะ เอาแล้วไง อ่า เอาไงดีทุกคน เฮ้ย ผมรู้ละ เดี๋ยวผมลองอะไรบางอย่าง เราสามารถเอา <laughs> สามารถเอาเจ้านี่ขว้างได้ไหม ขว้างอะจืบไม่ถึง รู้สึกว่ามันต้อง กระโดดไปก็ไม่ถึงนะ เออ ทำไงดีวะ เอาละทุกคน เริ่มโง่ละ <laughs> เริ่มโง่ต่อ ลองคว้างไปดูดิเป็นไรปะเฮ้ย รู้สึกอันนี้มันแปลกๆนะ แป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่นะ ไอ้ม้วนอันนี้มันขยับได้ไหม เฮ้ย ม้วนเลื่อนได้ อ๋อ บางทีเราก็คิดเยอะไปนะ แค่เลื่อนอันนี้มาก็จบละ นี่ไง แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็กดอะจืบเรียบร้อย เฮ้ย มันเหมือนมีเวลา อะไรอ่ะ มันเหมือนมีเวลาอะไรสักอย่างนะทุกคน เออ ไม่เข้าใจแฮะ แป๊บหนึ่งนะ กำลังงงอยู่ รู้สึกว่าถ้าเรากด ชึบ อ้าว อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว ต้องไปเลยใช่ไหม ตอนนี้ ไปเลย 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 อึ๊บ โอเค มือใครก็เนี่ย โห ไม่ล้างมือเลยก็มาแปะตู้ เอ้ย ต้องไปไงต่อ อื้อ ล้มของไปเลย นี่ มาตั้งเลยแถวนี้ ทุบไปซะให้หมด เฮ้ย เหมือนได้ยิน โห บุหรี่อีกแล้ว สูบทำไมนักหนาในบุหรี่เนี่ยฮะ ตรงนี้เหมือนเป็นห้องเด็กเล่นปะ ห้องเด็กน้อยอะไรเงี้ย <laughs> นึกว่าจะชนเราตายนะ <laughs> รู้สึกแถวนี้จะเป็นห้องเด็กเล่นนะครับ อืม มีแบบสนามเด็กเล่นแบบมินิ ตรงนี้มีไฟช็อตอีกแล้ว เราต้องวิ่งไปเลยใช่ไหมตรงนี้ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรให้เราขึ้นได้ด้วยนะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันขึ้นได้ไหม กระโดดไปชึบ อ้าว อึ๊บ ลองขึ้นไปก่อนนะ มับ นี่ไง ขึ้นได้ ข้างบนมีอะไรหรอ อึ๊บ เปิดไฟดูหน่อยซิ อ๋อ ก็คือให้เรากลับไปสับคันเอานั่นแหละทุกคน อึ๊บ แล้วจึ๊บ แล้วก็วิ่งทะลุไปเลยนะครับ วิ่งแบบรวดเร็วนะ ม้วนเดียวจบอะไรอย่างงี้ ไป โอเค ไปเลย เย้ ด้วยความรวดเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไอ้หนู ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย อุ้ย ของล้ม มองอะไรไม่เห็น วิ่งอย่างเดียวนะทุกคน จะถึงแล้ว เร็ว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  ไปดิ ไปไปไป โอเค โอ้โห เกือบไปแล้ว <laughs> ช้ากว่านี้นิดนึงนี่เรียบร้อยนะทุกคน โอเค เราผ่านมาได้แล้วนะ ข้างหน้ามีอะไรอีก รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นประตูแบบของลูกเรือหรือเปล่า เนี่ย เป็นแถวๆเลยนะ เออ แล้วห้องมุมสุดเมื่อกี้เหมือนเป็นแบบห้องเด็กเล่นอะไรอย่างงี้นะ ไป เดินหน้ากันต่อครับ เฮ้ย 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 อะไรอะ มันเหมือนเป็นดวงตานะทุกคน เหมือนดวงตา อ๋อ โอเค ก็คืออยากให้มันเห็นเราใช่ไหม ตามแสงใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันมองฝั่งนี้ ถ้ามองแล้วจะแข็งโป๊กเลย เราหลบในร่มนี้ได้ไหม ได้นะทุกคน ให้มันวิ่งไปเราก็วิ่งไปเลย ชึบ เอ้ย ไม่ทัน อุ้ย เกือบไปแล้ว โอเค วิ่งไป วิ่งไปแล้ว ชึบ โอ้โห ได้อยู่ ข้างบนมีตะเกียงนะครับ ชึบ ขึ้นไปก่อน อึบ จุดไฟก่อนนะครับ checkpoint จุดก่อน ชึบ โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย หัวใจเต้นตุบตับ ตุบตับ ตุบตับเลย <laughs> โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันช่วย เฮ้ย ลิ้นพันหมดละ แต่ถ้าเกิดอยากเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีจ้า